แย้มก็ยังมีแม่
อ่ะถ่ายแต่
อดทนเพื่อแม่นะลูกนะ
แย้มจะจำไว้ครับแม่
แล้ววันนี้
ให้ถ่าย
ที่ลูกมาหาแม่
ปิดกล้องหมดเลย
มีอะไรอีกหรือเปล่าลูก
วันนี้ที่หมู่บ้านของเรานะ เขามีงาน เขามีลิเกมาส่งพ่อด้วยนะครับแม่ ที่แย้มมาหาแม่ที่นี่นะ แย้มอยากจะไปเที่ยว แต่แย้มไม่มีเงินเลย แย้มไม่อยากได้ชุดใหม่ อยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆแบบเขาบ้างครับแม่
จริงสินะ เขามีงานวัด แม่ก็ได้ข่าวอยู่เหมือนกัน ถ้ายังอยากไปเที่ยว แม่ก็อนุญาตลูกแต่อยากเอาเงินไปซื้อเสื้อเนี่ย เงินแม่ก็ไม่มีเก็บมากหรอกลูก เหลือซื้อกับข้าว ติดตัวอยู่แค่100เดียวเองเดี๋ยวยังไงเนี่ย แย้เอาเงิน100เนี่ยไปซื้อก่อนกันแล้วกันนะลูกนะ
ขอบคุณครับแม่
แต่ว่าเก็บไว้ดีๆอย่าให้พ่อเขาเห็น
เดี๋ยวกัน เก็บลัง
ผล ทำอะไรเนี่ยประกาศไปทำพี่กันได้ยังไง
อ้าว
อะไรกัน
อ้าว
ไอ้กึ้ม มึงเปลี่ยนเพลงขึ้นมาเมื่อไหร่ ไอ้หาที่นอนใกล้กูไม่ไว้ใจอีกแล้วนะนี่
ไอ้นั่นเรียกไม่ได้ไม่ได้กูเลยลองดูดิ ทำไม
ใคร
ไม่ใหญ่อะไรเท่าแขน
ก็บูน
จิ้มลัง
นี่มายังไงเนี่ยคนข้างบ้าน
ทำไมหยอกกันแรงแท้คนเรือนนี่
เขาไม่ยอมกันสินี่
จิ้มหลัง
ก็กิน
นี่เธอทำอะไรอยู่
ก็ฉันให้เงินลูกเอาไปซื้อเสื้อ
โอ้
ให้เงินนะพี่แย้ม
นี่เดี๋ยวนี้เธอให้เงินลูกทีละเป็นร้อย
ไหนดูดิพ่อ
ใช้เงินกันติดตัวอย่างนี้
โอ้โห
อีกหน่อยเธอก็ต้องลงจมสิ
ไอ้แค่นี้นะล่มจม
ใช่
ไอ้ที่มึงเสียโบกเสียไฮโลเป็นหมื่นมึงไม่เห็นลม
หยุดไปเลยไอ้กึ่มไม่เหมือนมึงนี่เงินทุกบาททุกสตางค์เคยได้ถือไหมอ๋ออย่าขอก็ทีละ20ก็บอกว่าตังค์ยังไม่ได้แตก
ไม่ เรื่องอันนั้นมันเรื่องของเขาเนี่ย
มีอะไรเคยถือติดตัวไหม
ก็มันไม่มีจะเอาหูขี้
ขอก็ 20 บาทก็บอกยังไม่ทันได้แตก
ก็มันไม่แตกให้กูเราแตกมาทีหนึ่งก็2 เหรียญกูไม่รู้แห่งถือเลยกูให้คืน
พี่ปรากฏ พี่จะทำอะไร แค่จะให้เงินลูกร้อยครึ่งร้อยเนี่ยถึงก็จะทำให้พี่ล่มจมเลยเหรอที่เวลาประกาศเนี่ยมันผ่านเงินพี่ไปเท่าไหร่แล้ว
อ้าว
เรียนน่ะส่งเรียนเท่าไหร่โรงเรียนถึงราชภัฏเห็นไหมโรงเรียนน่ะมันเคยไปหรือเปล่าซ้ำชั้นตั้งกี่ปีพี่ไม่เคยบ่นไม่เคยปริปากว่าที่ฉันให้เงินลูกแค่นี้พี่กลับไปดึงมาคืนพี่ทำอย่างนี้ไม่ทำถูกหรอพี่เป็นคนประกอบ
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะหลัง
ลูกพูดหมดไปแล้ว
ใช่
ฉันส่งมาไปเรียนราชภัฏ
ใช่
มันก็ไปราชภัฏเหมือนกัน
ใช่แล้ว
แต่มันไปราชภัฏลม
อุ้ยพ่อไม่ใช่นี่หลังพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยฮะดูถูก
ทำไม ล้าง
ลัง
แม่มึงนะแม่มึงนะมึงล้าง
ไอ้ลูกถวยละพี่
มึงก็ไม่ดีอ่ะ
นี่ใครอะฮะ
เมียไม่พ่อมึงเด็ก
นี่พ่อ ไปเชิญอันสารตะปูคันไหนมาเนี่ยฮะ
แม่อยากได้กูที่ไหน กูแต่งโง่
กูคิดจะเอาใหม่แต่รูปร่างอย่างนี้กูไม่เอาซะ
นี่
อ่อยเหยื่อแม่มเลยน่ะ
ดีกว่า
ฉันได้ยินว่า
ที่กูได้กับมึงเพราะมึงจ้างกู500
ถ้าไม่จ้างกูจะได้ยัดหาไหมล่ะ
พี่ให้ท้ายลูกเข้าข้างลูกจะลูกมันเคยตัว
หนูไม่ยอมนะพ่อ
โอ้ยกูชังไอ้นี่แท้แต่งตัวคือดาราเกาหลีตั้งชื่อเลยไอ้วอนนอนคุก
อ้าว
มึงว่าหลานได้ยังไง
เนี่ยถ้าไอ้วอนนอนคุกเนี่ยถ้าเป็นพระเอกก็ไอ้เหม็นจนกุย
โอ้ย
ถ้าไปเป็นดาราญี่ปุ่นก็ไอ้ตายคามก
โอ้ยพ่อดูสิเมียน้อยพ่อว่าหนูน่ะ
ว่าลูก มึงเป็นน้อยพ่อเหรอ ว่าลูกกูมึงก็มีชื่อญี่ปุ่นชื่อเกาหลี
ชื่ออะไร ชื่อไง
เท่าจริงแก
เท่าทั้งกู เป็นนักหัวมึงนี่ โอ้
หลัง
แม่ไปบวช
แล้วพวกเงินร้อยไม่มีความหมายเอาสิใช้เงินเดือนฉันจะจนกดเกลี้ยง เงินเหลือเท่าไหร่เอามาลูกชายฉัน
ใช่แล้ว
ไอ้กัดมันจะไปใช้ เพื่อนมันรอ
ก็ได้ไม่ต้องมาขู่มีเท่าไหร่ฉันจะให้ไปให้หมด
ไปเอามา
นี่พ่อ
เป็นกูละถีบเลย
ถีบมันใช่ไหม
ถีบมึงนี่แหละ
พ่อหนูจะได้เยอะไหมเนี่ยฮะ พ่อเพื่อนคอยกินแล้วเนี่ยพ่อ
พี่กด
ใจเย็นลูกแม่มึงเอามาโอ้ย
เงินก้อนนี้
โอ้โห
มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่ฉันเหลืออยู่
ไม่
หากพี่ให้ลูกไปใช้แล้วต่อไปไม่ต้องมาขอฉันอีกแล้วนะ
เอามา
ฉันไม่มีให้อีกแล้ว
โอ
เอาเงินก่อนพ่อ้
ยประชดประชันเดี๋ยวก็พาเขาห้องซะแล้ว
ทำไมไปหาเขาถีบออกมานี่
ไม่ใช่มึง
กี่บาทวะเนี่ย
โกโก้ก็อย่าเลาะมุ่งมีปัญญาเขา
ทางช่วยเนี่ยไม่มีประตูเว้ย
ประกาศ และเงินนะต้องมาก
เอาลูกเอาไปด้วย
พี่จะใช้คนนี้เจ้าจะใช้คนเดียวหมดเลยได้ไงเอามาแบ่งให้พี่เขาไปซื้อเสื้อใส่บ้าง
โหหลังพูดแบบนี้ได้ไง
แม่เรียกแม่มันลังไอ้ลัง
ตังเนี่ยลังให้กัด จะให้กัดนะให้พี่แย้มไม่ได้ถ้าเอาตังให้พี่แย้มนะสู้เงินไปซื้อขนมหมากินดีกว่า
ลัง
ไอ้ลูกพ่อไม่สั่งสอน
เฮ้ย
สั่งสอน
อย่าลามบาปที่หลัง
สั่งสอนแต่มันไม่เอาแนวสันดานเดียวกันแต่ไอ้นี่
อ้าว นี่พ่อ
เดี๋ยวกูให้เป็นเมียน้อยกูเลย
มัน
หนูไม่ว่าดอกงั้น
เขาว่าพ่อสันดานเลวเนี่ย
รู้ ต้องตอกย้ำเงินแค่นี้ไม่กี่ตังค์ลูกไปใช้กับเพื่อนมันคงจะไม่พอกินอยู่แล้ว
ดูไหมเนี่ยเงินแค่20,000หายใจ3 ทีก็หมดแล้ว
แม่เจ้าไว้ให้แกทำทีหมด แม่โอ้ยกูมี200กูใช้7 วันเดี๋ยวกูนับไว้เรื่อย
จะไปเอาอะไรแต่คนเฒ่าซื้ออะไรกินเป็น
ก็มีก็ลูกหลานเนี่ยมันขุน
พี่ประกอบ
เอาละไม่ต้องเป็นไรไม่เป็นไร
พี่ทำอย่างเงี้ยพี่รักลูกลำเอียง จนลูกทุกวันเนี้ย มองมาถามฉันว่าพี่ไม่เคยรักไม่ใช่พ่อก็หรือเปล่า
กิมลัง
พี่ทำให้มันถูกหน่อยสิอย่าให้ลูกคิดว่าพี่ไม่ใช่พ่อ
เธอพูดอย่างนี้ก็หมายความว่าฉันรักลูกลำเอียงงั้นเหรอ
ก็ใช่สิ
ไม่เป็นไรละฉันรักลูกเท่ากันแต่ถ้าอยากได้เงินที่ฉันมีนั้นใส่ตะตัง
ไหนมี
เงินเดือนก่อนมันเหลือแต่เงินเดือนใหม่อยู่ในกระเป๋าฉันนี่ฉันยังไม่ให้เธอ
ไหนอะพ่อเอาไม่หนูมั่งดิ
ไหน มึงจะด่วนเอามึงได้แล้วมีจริงๆนี่
จะค้น นี่
นี่ก็5 บาทอะไรมึงที่หายงั้น
รูปร่างมันน่ามีไม่คนอื่นเขายืม
อ้าว เวลาไม่มีก็มีดิคนน่ะ
เอาไปเป็นไร เดี๋ยวฉันให้มันเอง หาอะไรลูก
หาตังค์ดิพ่อ
พอเก็บไว้ลึก
ให้หนูมั่งหนูได้แค่20,000เอง
พอเอาไว้ในออมสิน
เอาสิน
ออมสินที่ไหนไว้ในกระบอกโบกน่ะ
รู้ดีจริงๆ
แม่มใส่กล็อกใส่กล็อก
เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะให้มันเองฉันไม่รักลูกลำเอียง เดี๋ยวหาคนชาวบ้านที่หาเป็นคนที่รักลูกลำเอียงต่อว่าฉันได้คนอย่างฉันไม่ใครว่าฉันได้อยู่แล้ว
ได้กี่วาทนะ กูอยากจะรู้นะ
แยม เองจะขอเงินไปทำอะไร ยังเด็กยังเล็กนั่นลูก
ผมอยากได้เสื้อใหม่ครับ
อยากได้เสื้อไหม อ๋อ
เอาของกูไหมล่ะ กูที่เปลี่ยนคือกัน
ใส่แล้วจะกล้าเดินออกจากบ้านไหมนะ
มันนอนเดี๋ยวจะได้ไม่เหนื่อย
เอาล่ะลูกไม่เป็นไรถ้าอยากได้เงินพ่อจะให้ ซื้อเสื้อใหม่ไปเลยลูกตอนนี้กำลังฮิต in trend เดอะมอลล์
เดอะมอลล์ครับพ่อ
โอ้ยเดอะมอลน่ะเขาไม่เข้า โลตัสก็ไม่เข้ามันเชย
เข้าไหนแล้ว
เขาสั่งใหม่มาไปเข้าโลตัสนุ่น ใหญ่กว่าโลตัส
อ๋อชุดนี้มึงซื้อมาใส่ในชุดโลตัส
ชุดโลตัส เพราะคนนี่ใส่ก่อน
ชุดโลตัสเขาซื้อให้แต่คนที่ใส่ ผีใส่แล้ว
ช่างแม่มเถอะที่ได้ไม่มีใครทวงกูดิ
อารมณ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่น้องจะว่าเราใจดำใจจืดกับลูกไม่ได้
พ่อจะยิ้มกับมันหรือเปล่า
แม่มึงนี่ บ่นฉันเสมอเลยว่าฉันรักลูกลำเอียงฉันทำอย่างนี้ไม่ได้เมียจะว่าหนูอยากได้ไปโลตัสโอ้ ไปเดอะมอลล์ซื้อเสื้อใหม่กางเกงใหม่เสื้อยีนจะเอายี่ห้อแพงๆลูกเป็นลูกคุณปรากฏแต่งตัวกระจอกไม่ได้อายเขาลูก
ตายแล้วหรือเปล่าวะ จริงเหรอครับพ่อ
ต้องหลาย
เอาเงินเดือนออกมาบาทหายไปแล้ว
หลายบาทพันเด้อ
ขอบคุณมากเลยครับ
เนี่ยเงินเดือนกูออกมาแสนกว่า
พ่อต้องให้มันเยอะแน่ๆเลย
เอากูหายไปแล้ววะ
ไหนแบ่งกูดาเด้อ
เอาแบมือมา
ขอบคุณครับพ่อ
บาทหนึ่งซื้ออะไรแล้วแต่มึงไป
บาทเดียว
ไปแม่มึง ไปแก้เหงา
ทำไมทำแบบนี้
ได้บาทเดียว นี่พี่แย้ม มึงดูกูนี่กูได้ตั้ง20,000เงินเดือนแม่ให้กูสู้สมบัติหมาเลยมึง
มากมากจะใช่ไหมเนี่ยชุดตี ชื่อแม่ ลมคือชนะ ลมคือชนะจะไปไหนแน่จริงออกมาฉันดันมัน หากินเลยโอ้โห โอ้ย
มีเรื่องอะไรกันเลยเหรอ
ใครแล้วเนี่ย
ข้าเองไอ้มากต้องการ
เอา
ยา ทำไมมึงไปตีนางนาคแบบนี้
เรื่องหน้า
จากอะไรสงสัยความดันขึ้นวูบ
นาคเอ้ย ครับโอ้โห
อย่าลอกหนัง
เดี๋ยวกูคุยกับหลานก่อนแย้มเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าพ่อให้ตังค์เท่าไหร่ไปซื้ออะไร
เออ นั่นเด
ให้บาทเดียวครับลุง
ให้บาทนึงไหนดูเอาไปซื้ออะไรเนี่ย
พ่อบอกว่าให้
ตายห้าเลย
โหยลุงเชี่ย
ว้ายเขาบอกว่าลุงชอบกินเบียร์
ไม่ใช่เลยมันด่าเฮี้ยเลยกูได้ยิน
มันด่าจริงนะ ไอ้ขี้คอกนี่มันคนเผ่าไหนกันเนี่ย
หมา
เดี๋ยว
ขุดหลุมลึกๆฝังศพอีนี่ที
มันบอกว่าให้ไปซื้อเสื้อซื้อกางเกงซื้อเสื้อจะซื้ออะไรได้บาทเดียวกูเอาไปออกกระดุมมันก่อนสักเม็ดหนึ่งเนาะ
นั่นเอง นี่คือการ
เหนียวบ้าที่จะไม่ออกได้ไหนดู
อ่ะ
ปะไอ้นี่
หลวงกูขอดู
เดี๋ยวจะเอาไปอมใช่ไหม
กูบอกดอกตก ว้าย
โอ้ย
ว้าย
น่ากลัวแท้
เป็นไร
เงินบาท
ไหน
ก็เงินบาทนี่ไง
บาทไม่เข่าดอกมึงเก่า
เออ จะต้องไปเปิดจดหมายเหตุกรุงศรีดู
เอาเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้เด้อตอนนี้ไม่มีค่าสักวันอาจจะมีความหมายลูก
ใช่
ไม่ต้องเสียใจไปเลยลูก เดี๋ยววันหลังแม่มีแม่จะให้ไปซื้อกันแล้วกัน
ไม่ต้องเสียอกเสียใจ
แต่วันนี้แม่อนุญาตให้ลูกไปเที่ยวแต่ไปเที่ยวแล้วก็ต้องกลับบ้านให้ตรงเวลานะลูกนะ
นั่นเอง
เดี๋ยววันหลังแม่ขาย
ไปนอกบ้านอย่ามีเรื่องมีราวกับใคร
เดี๋ยววันหลังแม่ขายแตงปลายเขือได้ ที่ให้
อันโก้ก็ยังกองอึ้งตึงอยู่
แต่กูเห็นหน้าไอ้กูต่อไปนี้กูจะไม่ซื้อเขียดคั่วกินเลย
ช่างหัวมันทั่วมันจะได้ไม่ตาย
แล้วก็กลับบ้านให้ตรงเวลานะลูกฝาก
ไม่ต้องห่วงกิมร่างเดี๋ยวไปเที่ยวจะไปกับมันด้วยมีเรื่องกูไม่เคยทิ้งใคร
ลูกด้วยนะพี่ กลับบ้านให้ตรงเวลานะ
เออ
ถ้าวิ่
ลูกนะ
แย้มจะรีบไปแล้ว
ไป
งตาม
รีบกลับนะ
แยก
กูทัน
ครับแม่
เจ๊แม่มึง
ว่าไงพ่อ
ไปดูสังไม่ใหญ่
กูคืออยากไปพักผ่อนกูดิ
แล้วพวกเราไปเที่ยวไปเที่ยว มามามาอย่าช้าอย่าช้า ไปเที่ยวด้วยกันอยากให้วันนี้มันแท้ โอ้
ถวายปกเด้งทุกคนเจ้าค่ะ
หมดแม่งขับรถยังไงชนหมา
ว่าชนหมาจะไหนโอ้ยอีแม่ตะกูเนี่ยหมาคาเค
โอ้ยตายแล้วกูมันเดาเสียเลย
โอ้ย
โอ้ย
แม่งไหนเดินไม่ดูกูเลยคนคุกเขา
แม่งเอ้ยแม่มันมา เฮ้ย ใครเฮ้ย
มึงทำอะไรแบบนี้มึงรู้ไหม
แม่เสียขาเลย
มึงทำแบบนี้ไม่ดีหรอก
ทำไม
มึงรู้ไหม
ใครวะ
เนี่ยผัวมันหึงอยู่นี่
นี่ผัวนี่ไม่เป็นไรมึงดูไว้
เนี่ย
จากแม่งอะไรตื่นฝูงเดียวกัน
เดี๋ยวใครเป็นใครวะ
ไม่รู้ใครมาชนพี่เดี๋ยวพี่จะจัดการให้ดู
จัดการเลยนะพี่นะ อ้าวใครมาชนพี่ละผีไปชนใคร
ผีไม่ชนแล้วกูถูก
เนี่ย
เมื่อกี้มึง
เดินมายังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเลยฮะไม่เห็นคนเดินเลยได้ไงเนี่ยทางกว้างตั้งใหญ่เนี่ยทำไมไม่แอบไปทางโน้นแล้วมาชนฉันทำไมเนี่ยฮะ
มันจะใหญ่ยังไงละทางมึงมาเต็มกรอกเลยคนเดียว
เอ้าทำไมอ่ะก็ทางมันก็ใหญ่กว่ากูอยู่แล้วแอบมันไม่ได้หรือไง
มึงชนกูใช่ไหมเมื่อกี้
ใครบอกว่ากูชนมึง
มึงนั่นแหละ
มึงอะชนกู
มึงเลยแหละ มึงเลยแหละชนกู
มึงบอกว่ากูชนมึง
เออ
มึงต่างหากที่ชนกู
โอ้ยสงสารแต่ลูกปลาดุก
กี่ข้อเขาพักค่อยๆล้มกระแทกเบ้า
นั่นดิเนี่ย
แม่ มึงบังอาจพักกูแรงขนาดนี้อี
ทำไม
นั่น
มึง
มึงกล้าผลักกูเหรอ
เออ
เอาไอ้สันดานเขาลิเก
แม่ ถูกมิน
ไอ้ลิเกเขากำลังเล่นกันมึงทำไมกัดฟันกุกกวด
มันแนมอะไรกูนักหนา
โก โก้ กูลุ้น
<laughs> มันรุนโทษนะนี่
รุ่ นจะถูกหรือไม่ถูก
กูลุ้น
แม่
มึงกล้าสามารถได้มาผลักอะไรกูเนี่ยฮะ
มึงยังพักกูได้เลยอีหาเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ก็มึงผลักกูก่อนกูก็ต้องผลักมึงสิทำไม
นั่น ลิเกเขาเล่นกันนี่ฮีกัดฟันกดกวด
โอ้อีนี่เป็นผู้หญิงไปจกน้ำจับ
นั่น
แล้วแม่มันจกฉากแป๊ดเลย
มึงอย่านะเขาจกน้ำจับมึงอย่าจกให้ประจอมเขานะ
ไอ้
จอมไม่ไปจอบช่างแม่มที่อีก
เฮ้ยกูว่าล้านเหรียญเถอะอีจังกันนี่
กูบอกมึงแล้วกูบอกมึงแล้วลิเกเล่นกันไอ้นี่กัดฟันกดกวด
ไปจกติดมือแล้วมาปลายอะไรกู
ฮะ มึงมาจากไหนอีกคนนี้
นั่น
เฮ็ดไม่หายมืดไหม
มาจากไหนเอากูก็มาจากข้างหลังกูกำลังจะไปข้างหน้าสิ
นั่น
มึงดูเถอะอีกคนนี้ ไม่ธรรมดานะ
ไม่
หน้า5 ไร่หู2 งาน
ใครนี่
แล้วบอลนั่นอยู่
นี่มึงว่ากูหน้าใหญ่เหรอ
ใช่
กูจะบอกให้นะกูไม่หน้าใหญ่อย่างเดียวหรอกอย่างอื่นก็ใหญ่
นั่น
ขนาดถามก๋วยเตี๋ยวยังอายนะ
นี่ไอ้นี่เด็กก็
มึงรู้
เลยนี่
เดี๋ยว
ไหม
มึงรู้ได้ไงมึง
ไอ้นี่เนี่ยมันก็รู้
อย่าด่วนตีหัวหนู
นั่น กูบอกแล้วกูบอกแล้ว
รุ่นนี้รูปร่างอย่างนี้นี่ถามก๋วยเตี๋ยวงวมนี่ยังเหลือให้หมาเลียเหล็ก
นั่น นั่นเห็นไหม ฉันบอกแกแล้วลิเกเล่นกันไอ้นี่กัดฟันกวดกวด
รู้ไหมล่ะว่าหมาเลียน่ะหมาใคร
หมาใคร
หมาพ่อมัน
เอาหมาพ่อมึงยังเลียลูกกระไพอยู่เลยเนี่ย
ทุกแท้ถ้าแกเป็นดักนี่เนี่ยสะออนกัน
เขาเรียกว่าหมาหนังกราฟเขาเรียกว่าหมาหนัง
เดี๋ยว พอก่อนเฮ้ย
อะไร
อีนายาย
นั่น นั่นนั่น
อะไรหัวเถิก
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วทีนี้
ไม่ ว่ายังไงคิ้วล่วงพลึดเลย
แม่ ไอ้นี่ขี้กาขึ้นเต็มหลังเลยนี่
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยแม่คุณ
ฉันน่ะเหรอ ฉันมาจากดงกะเหรี่ยง
นั่น
ยกกะเลียง
ให้ฉันนั่งได้ไหมเนี่ย
นั่น
เอาจะสันดานมึงเด้
เอาอีกแล้ว
โอ้โหมึงนี่เนาะ
นั่นเลย
พูดกับผู้หญิงผู้หยางไม่ดีเลย
โอ้ยแม่เป็น
งวดนี้ต้องมีแปด
บ้านี่วันนี้ไม่ชอบมีแต่กู
แตกแม่มึงนี่
วันนี้ไม่ต้องมีแปดกว่างวันนี้ต้องวิ่งสี่เลยเด้อ
ไม่ใช่งัว
เดี๋ยว
งวดนี้ต้องวิ่งสี่ถ้าไม่ต้องวิ่งสี่นอนสี่ยังเหนื่อยยี่ตายเลย
นาง
จ้า
มึงมาจากไหนนะนั่งคุยมีเวลาคุยกับพี่จะทอดเนาะ
ถ้าพูดเพราะๆอย่างนี้มันก็น่าคุยหน่อย
โอ้ยอีคนนี้เด้อฮะ
มืดมืดกระจกไม่พิษก้มไปนี่เบะได้เบะได้
นี่
ไม่พอกันเดินตกกระลึงเกลือเด้อ
นี่
นางชาวบ้านนี่เป็นนี่กันนี่หมดเลย
อะไรตกกระเลืองเกลือ
แบบนี้แหละทุกคนเลย
มันเดินกว้างนี่
แบบเนี้ยเนาะ
อืม
นาง
จ้า
มาจากดงกะเหลี่ยงเนาะ
จ้า
มึงชื่ออะไรเนี่ย
ฉันน่ะเหรอ มินตาจ้า
ฮะ
มินตา
อะไร ไม่หูใหญ่ถ้าลุงไม่ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน ฟังให้ดีนะกูบอกว่ากูน่ะชื่อมินตาอีกคนคุก
ไม่เคยเล่นนะสนุกเขาชวนเนาะ
เอ้า
ยังไม่เป็น
เขาด่ามึงไอ้ตุนไอ้ถุนคุก
จะบ้านี่เขาหาว่าไอ้นี่นะเป็นบดินดุกมึงก็
นี่ครับนี่กู
ไม่สีหูอี
คุยกับอีนี่นี่พวกมึงจะได้ลูกก็กูซะแล้ว
ก็ช่วยมึงเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องช่วยดอกให้กูยกมือก่อนค่อยมา
นี่เอา
นาง
นั่งลงแม่มึง
จ้า
ชื่อมินซา
จ้า
ว่ามาจากดงกะเหลี่ยง
มาจากดงกะเหลี่ยงจ้า
มึงผ่านดงอันนั้นมามั่งไหม
ดงอะไรเหรอ
แล้วเขาดงกะเหลี่ยง
เลาะดงกะเหลี่ยง
เออ
ดงอะไรเหรอ
ดงกะหรี่นะ
เอ้ากะหรี่แม่มึงสิ
เอาอีกแล้ว
หาว่าแม่กูละแล้ว
เหรอ
ทำไมถึงละ
ไอ้ขี้ข้องมันนี่เดี๋ยวเซ็นจริงๆ
หาว่าไปดอกนี่ดูไม่เล่า
ตั้งแต่กูรูปร่างอย่างนี้นะเขาไม่เลาะเลยกูจน
กะหรี่ขี้คอกอะไรคือไก่ก็ไก่ตกน้ำ
กะลีป่วยเดี๋ยวไม่เคยเห็น
มาจากดงกะเหลี่ยงจ้ะพี่
นี่ชื่อมินซา
จ้า มินซา
มึงมีผัวยัง
ผัวเป็นยังไง
เอา
นะไม่รู้จักนี่ผัว
ผัว
แล้วก็แม่มาขยุบใส่อะไรกู
พอเป็นไงกูบอกเขาไปเลย
ฮะ
ยังไม่มีเนี่ย
ตั้งแต่เกิดได้ยายมาไม่เคยตกถึงท้องสักทีเลย
นะฮะถวายทองหมด
ถวายทอง
เนี่ยใช่เมียกูเป็นผีขมก
เฮ้ย
ยังถ้ามึงอยากยังมึงยังไม่มีผัวเอาตะกูไหมล่ะ
นั่น
แม่นชวนง่ายแท้
กูไม่เหี่ยวอย่างไอ้นั่นดอกของกูก็ยังเข่งแบบบางทีก็เหี่ยวคือกัน
เฮ้ยเนี่ยจริงๆนะพี่
รุ่นนี้น่ะรู้
พี่รักทำไมให้เขาดูถูกพี่ขนาดนี้
โอ้แต่มันจะเป็นไรกันเถอะ
เดี๋ยวหน้าก็เหี่ยวยังพอว่าแขนก็เหี่ยว อันนี้ก็เหี่ยวดูตรงเท้าเหี่ยวหมดเลย
ไม่ใช่รองเท้าเหี่ยวดอก
ถุงเท้าถุงเท้า
ถุงเท้าไม่เหี่ยวดอกขากูยุบเลยมันลุย แจ็คมึงมันเลาะอะไรตั้งเลาะเล็บ
โอ้ยก็เป็นห่วงพี่รัก
นางเอางี้จะไป
เอายังไง
อยู่ตรงนี้คนเยอะแท้
อ้าว
นี่คุณจะพาไปดูไอ้นั่น
ไปดูอะไร
กระดงกระเหลี่ยงกว้างไม่มีดอก
ดูอะไร
มัน5 นาที
มัน5 นาที
เห็นไหม
เดี๋ยวมันเป็นยังไง
เดี๋ยวกูจะเล่า
เป็นไงเหรอ
มึงจะกระตอดเข่าใกล้กันหลาย
ว้ายเฮ้ย
ฮะ
ผีกะเหลี่ยงออกหรอก
หน้าเป็นไงเฮ้ย
หน้าคือผีสัญญากู
หน้าคือกูไหม
หน้ามนต์ตัวมึง
แม่นี่เกิดอากาศจะหนังเหี่ยวหมดแล้วล่ะ
จักอะไร
นี่กูจะพาไปดูไอ้นั่นมัน5 นาทีมึงไม่เคยเห็นหรอกเนาะ
ไม่เคยเห็น
มัน5 นาทีนี่ลักษณะมันจะหัวเดียวแต่สองหัวเหงา
หัวเดียวสองหัวเงา
โอ้หัวยาวๆผิวดำปี๋เลย
เหรอ แน่
เชอะ
ไอ้แหละ
รู้นะ
ไอ้แหละ
ที่พูดแบบเนี้ย
ทำไม
จะพาฉันไปฟันใช่ไหมล่ะ
โอ้รุ่นนี้ไม่ฟันหรอกแทงก็พอได้อยู่
เคยแทงถูก
แท้เนี่ยมึงจะพูดอะไรฉันแง่ดูไอ้นี่บัง
แม่มันเถอะ